เริ่ม ตีน้ำจิ้มแบบแซ่บอะสวัสดีค่ะ พบกับไอดาชาแนลนะคะ ในรายการฝึกครัว วันนี้เราจะมาทำเมนูที่ชอบกินแต่ไม่ชอบทำนะคะ นั่นก็คือ หมูสามชั้นทอดน้ำปลาค่ะ มันเป็นเมนูที่ถือว่าเสี่ยงและอันตรายระดับหนึ่งเลยนะคะทุกคน เมนูนี้น้ำมันกระเด็นมากตอนทอด แต่ว่าเอ่อเดี๋ยวเราจะเป็นผู้พิทักษ์พิชิตหมูสามชั้นทอดน้ำปลาให้ทุกคนเองนะคะขั้นตอนแรกเราก็หมักหมูกันนะคะ อันนี้เป็นหมูสามชั้น สามขีด ล้างสะอาดแล้วนะคะ ใส่น้ำปลา สองช้อนโต๊ะ น้ำตาลประมาณนี้ พริกไทย ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ เกลือ สองหยิบมือ จากนั้นนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะเข้ากันเรียบร้อยแบบนี้แล้วเราก็พักหมูไว้ประมาณ สิบห้า นาที
ระหว่างรอหมูนะคะ เรามาทำน้ำจิ้มแจ่วสูตรเด็ดกันค่ะ วัตถุดิบก็มี
หลังจากที่เราบีบน้ำมะนาวไว้ หนึ่งลูกแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำมะขามเปียกใส่ไปประมาณ สองช้อนโต๊ะ ต่อไปใส่น้ำปลาค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ ใส่น้ำตาลประมาณครึ่งช้อนชา ข้าวคั่วครึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็พริกป่น หนึ่งช้อนโต๊ะ หรือถ้าใครชอบเผ็ดมากก็สามารถใส่เพิ่มมากกว่านี้ได้นะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ผงชูรสใส่ไปนิดหน่อย ล้อเล่นค่ะ นิดหน่อย แค่นี้พอ ชิมรสชาตินะคะ อีก อีกทีนึงอีกทีนึง เผ็ด อ่ะ โอเคละ เยี่ยม
หลังจากที่เราหมักหมูไว้ สิบห้า นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาหมูไปทอดกัน แต่ก่อนอื่น เรามีเทคนิคพิเศษที่ทำให้เวลาทอดไม่กระเด็นค่ะ ก็คือใส่แป้งสำเร็จรูปผสมกับแป้งข้าวโพด เอาประมาณครึ่งซอง แล้วก็แป้งข้าวโพดประมาณสองช้อนโต๊ะ
คลุกเคล้าให้แป้งเกาะหมู ขออนุญาตใช้มือนะคะ ล้างมือแล้ว ใส่น้ำมันพืช จะใช้น้ำมันพืชเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าเราต้องให้น้ำมันท่วมหมู ตั้งน้ำมันให้ร้อน ใช้ไฟกลาง
อันนี้น้ำมันร้อนได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์กันว่าจริงหรือไม่ที่ชุบแป้งกับหมูแบบนี้ หมูสามชั้นแล้วทอดแล้วมันจะไม่กระเด็นนะคะ อันนี้ชุดนี้ไม่ต้องตกใจนะ ชุดป้องกันไว้ก่อน ปลอดภัย
อืม เสียงเริ่มรุนแรงนะคะทุกคน จากที่เอาหมูลงไปแล้ว ก็ยังไม่มีน้ำมันกระเด็นนะคะ เดี๋ยวต้องรอดูอีกสักพักหนึ่ง เราพลิกกลับด้านนะคะทุกคน เริ่ม สีก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราตัก ตักมาพักไว้ที่กระชอนค่ะ อันนี้เรียกกระชอน ทอดหมูเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาหั่นและจัดจานกันค่ะ เสียงกรอบเสร็จแล้วค่ะ เมนูหมูสามชั้นทอดน้ำปลาเป็นยังไงกันบ้าง วิธีทำยากไหมทุกคน เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะว่ารสชาติออกมาเป็นยังไง เอาชิมหมูเปล่าๆก่อน อื้อหือ หมูกรอบนอกนุ่มในนะคะทุกคน ลองแบบจิ้มบ้าง น้ำจิ้มแจ่วสูตรเด็ดค่ะ อื้อหือ อันนี้เป็นกิมจิซื้อมา เข้ากัน อร่อยอ่ะ บอกเลย เก่งเหมือนกันนะเนี่ย เมนูเนี้ยกินบ่อยไม่ดีนะ ไม่ดีต่อสุขภาพ อันนี้นานๆทีหนึ่ง ดูสิทุกคน สีน้ำจิ้มแบบแซ่บอะ สำหรับเมนูนี้นะคะ ถือว่าผ่านค่ะ รสชาติเค็มกำลังดี ตัดกับน้ำจิ้มแจ่วที่มีรสชาติเปรี้ยวนิดหน่อย โอเค ทุกคนลองทำตามดูได้นะ ถ้าใครสนใจวิธีทำก็ดูในคลิปเอาเลย ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่อง ไอดา ชาแนล ด้วยนะคะ บ๊ายบาย